ใจช่วยอ่ะ Good morning Good morning เช้าวันนี้แดดดีมาก ดูแดด ดูแดด อืม ดูแดด ดูแดด เรามานั่งกินเอ่อ breakfast ในร้านเบเกอรี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่อท่าเรือเราจองเรือไว้ วันนี้เราจะไปดูถ้ำตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือออลวา <laughs> เรียกถูกป่าวะ <laughs> ขับรถมาจากตรงเทอร์โบประมาณ สี่สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว นู่นเรือสีน้ำเงิน นู่นตรงนู้นนี่เรือที่เราจะนั่งไปวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรให้ดูบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ล่างก่อนแล้วเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเราค่อย
อืม
มุกอะไร
Smile.
Smile, yeah.
Yeah, Sujinan, yes.
Yeah. สุจินัน yes.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. ไม่มีที่นั่งอ่ะ โอ้ นั่งได้นี่ไหม
ดู
Do not open. ถ้านั่งข้างหน้าได้นั่งข้างหน้ากันดีกว่า
ก็นั่งนี่แหละ
เนอะ ตอนนี้เรือออกแล้วนะจ๊ะนี่ ตอนนี้เรากำลังไปล่องเรือแล้ว เย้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  Oh, yes, yes, yes. It's a bit too far. โอ้ย หลายตัวอยู่เจ๊
เขาก็จะโดดลงน้ำ
น่ารักอ่ะ
Very
Yeah.
Just about
See through it. Um,
ดูดิบนนั่นน่ะ
He said he did bring up the problem.
No, I'm saying that.
It's up on the left, you can see the window now in the curtain wall. The bit just to the right of that was actually the original.
To not squish them off the rocks a bit, which I prefer not to do, but there's no way you can come here without that.
ตอนนี้เราก็ไปดูแมวน้ำมา
ไม่งอน
เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำกันต่อ
Uh, that's not Fingal's Cave, that one's McKinnon's Cave, named after an Alan McKinnon from Iona. It gives us The whole bit here is called the Great Face. Top there, there, the top there, there, Catholic. Fingal's Cave's on the next. Mind your step a little, and you can walk along and into the cave. Anywhere else in Staffa, you can up the metal stairs, up the steps at the landing place, which you'll just see in a minute. The landing place just round the corner here, uh, the other side of the
You go first. <laughs> มาไต่อีกแล้วนะจ๊ะ วู้ ว้าว อันนี้นี่เหมือนหินที่เอ่อ Northern Ireland ที่เราไปที่เป็น Giant Causeway เพราะว่าอันนี้น่าจะเจ๋งกว่า หรือเปล่า
Oh, those people are all, didn't they?
ว้าว มาถึงแล้ว ที่นี่คือถ้ำที่เราอยากมาแล้วเราก็ได้มาแล้วด้วย สวยงามอลังการตาดา
ตอนมาเหมือนใกล้ๆนะนาย ตอนกลับเริ่มทำไมไกลวะ
<laughs> ก็นั่นน่ะดิ
แต่นิดเดียว เขามีบันไดให้เรา
ทำไมฉันชอบมาปีนป่ายอะไรแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งรอเรือมารับนะจ๊ะ เรือเรากำลังมาแววอยู่โน่น เรือมารับสี่โมง เราเดินครึ่งชั่วโมงแล้วก็มานั่ง
นั่งครึ่งชั่วโมง เดินสิบห้านาที
<laughs> ฟิตมาก
นั่งสิบห้านาที
<laughs> ถ่ายรูปจุดแลนด์มาร์คเสร็จก็มานั่งแล้ว สวยงาม สมคำร่ำลือ อากาศดีด้วยแหละ ตอนนี้รอเรือมารับ เรือมารับสี่โมง Thank you. ตอนนี้เราก็กลับมาที่ท่าเรือแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น ถ่ายไปให้สามีดูว่า เธอมันบ้า <laughs> เอาไง เอาไง มีรถมาไหม ไม่มีจะถ่ายรูป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย วิวแบบนี้นี่หาที่ไหนได้วะเนาะ
สวยนะเนี่ยนะ
อืม ดูสิ แล้ววันนี้เราก็จะไม่ไปกินข้าวที่ร้านอาหารกัน เราก็จะ กินทำกินเองเลยจ้า ซื้อกับข้าวมาทำกินเองเลย หอมกระเทียมแล้ว จิบไวน์
เอาแล้วไม่แล้วไม่ไอ้นั่นก่อนเหรอ
อะไรอะ เอาแบบง่ายๆเลยเจ๊ ไข่เจียวด้วยก็ดีนะเนี่ย